สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมากินข้าวกันแหละ ร้านอะไรเอ่ย ร้านกินผักกินปลานะคะ
นี่นะคะ
ถ่ายคลิปได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ เรามากินเราเคยกินนานแล้วแหละ แล้วอร่อยนะคะ ทุกคน เราก็เลยจะมากินอีก เดี๋ยวขอสั่งเมนูแป๊บนึง เดี๋ยวให้ทุกคนดูเมนูด้วย เราจะกินนะทุกคนตำถั่วนะคะ แล้วก็ข้าวผัดที่นี่ข้าวผัดอร่อย แล้วเราก็จะกินข้าวผัดรวมมิตรทะเล ข้าวผัดรวมมิตรทะเลจานเล็กนะคะ แล้วก็ตำถั่วอยากกินส้มตำอ่ะทุกคน แล้วก็ เอาแกงอะไรไหมป๊า
แล้วแต่
เอาส้มตำเอาแกงป่าเหรอ แกงป่ากระดูกอ่อนเนาะ เอาแกงป่ากระดูกอ่อนหนึ่ง ของเรามีสองอย่างแล้ว
มีค่ะเอารับปลาไหมจ๊ะ
ปลาไม่เอา น่าจะกินไม่หมด พี่เอสั่งพี่เอกินอะไรคะ พี่เอกินอะไร พี่เอชอบกินลาบ
อืมเอาลาบหมูครับ
จ้ะ
ลาบหมูที่หนึ่ง
ลาบหมู
ลาบหมู ว่าแล้วเชียวเมนูเดิม เอาแค่นี้ก่อนค่ะ น่าจะพอ
เอา รสชาติจัดๆเลยนะครับ
อะไรคะเป็นอะไรคะ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำอะไร
เอ๊ะมีแก้วน้ำปะเนี่ย
เอ้ยหกเหรอ
หกปะเนี่ย เอาน้ำอะไรคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ โอเค และข้าว โอ้ยไอแพดเปียก
ไม่เปียก
ขออนุญาตทวนเมนูนะจ๊ะมีตำถั่วมีข้าวผัดทะเลเล็กแกงป่ากระดูกอ่อนนะคะลาบ
โอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรารอเมนูแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามากินกัน นี่พี่เอทำน้ำหกค่ะทุกคน iPad เปียกปะ ว่าเปียก iPad โอเค เดี๋ยวรอเมนูมานะคะ ส้มตำถั่วมาแล้วนะทุกคน น่ากินมาก พี่เอกินลาบ ใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
อร่อยครับผม แล้วก็ข้าวผัด เราแบ่งกันกินนะคะ เราก็กินประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่แกงไก่ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเหลือเราเอาเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าเนาะ น่าจะกินไม่หมดนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตกินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตความอร่อย เดี๋ยว
อืม กินก่อนครับเดี๋ยว หายร้อน ได้ยังโทรศัพท์เอ้ยนาฬิกา
ยังชิมอะไรของมัน
อืม
นี่นะทุกคนข้าว ปลาหมึกให้พี่เต้ ข้าวผัดอร่อยมาก เราจะอัดยังไงให้ทุกคนเห็นเราด้วยอ่ะให้ทุกคนเห็นตอนเรากินอ่ะ ถ้าเรา
แค่นี้นะ
ก็ไม่เห็นเรานะ
เมื่อเช้าป้าก็ผัดกับมิตรกินกันนะ
อืม อร่อย
อืม วันนี้ว่าดูคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ดูเลยของคลอง
ดูอะไรนะ
ที่ม้างงอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อเออ คลิปนั้นดูได้อ่ะ
นะ
อืม อืมรสจัดมากปะ แกงป่ากระดูกอ่อนอร่อยมาก
เออว่าเปิดดูลืมเลย
อร่อยนะทุกคน
อร่อยว่าหิวครับ
อร่อย แกงป่าอร่อยเผ็ดๆเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้ โอเค ทุกคน คลิปนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็คืออร่อยมากแหละร้าน
กิน
กินผัก
กินปลา
กินผักกินปลานะคะ อร่อยมาก ก็ถ้าใครมาปราจีนนะคะ ก็อย่าลืมแวะมากินที่นี่นะคะ อยู่ตรงข้ามกับคอนเซปต์เนาะ เส้นหลักเลยเนาะ
ใช่
เส้นหลักเลยนะคะ เลยไฟแดงมาก็ถึงเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย